HYUNDAI STARIA ตัวท็อป วี พี นะคะ ใครกำลังมองหาหรือสนใจรถครอบครัวแบบนี้อยู่นะคะ คันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบอกว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าภายในนะคะเบาะ วี พี นะคะเบาะ วี พี คู่หน้า แล้วต้องบอกเลยนะคะเบาะ วี พี ตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย HYUNDAI STARIA ตัวท็อป วี พี นะคะ ใครกำลังมองหาหรือสนใจรถครอบครัวแบบนี้อยู่นะคะ คันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบอกว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ คันนี้นะคะ HYUNDAI STARIA นะคะ สองจุดสอง Premium คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ติดตั้งเบาะ วี พี เจ็ด ที่นั่งภายในดำมาแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ใครกำลังมองหาอยู่พลาดไม่ได้ รถสวยรถเดิมนะคะ แล้วก็เจ้าของคนเดียวนะคะกุญแจสำรองครบทั้งสองดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพกันจ้ะ อ่าคันนี้นะคะด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี โฉมนี้เป็นโฉมของปี ยี่สิบสอง นะคะ กระจังหน้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะจะกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เซ็นเซอร์รอบคัน นะคะยางใหม่นะคะยางใหม่แล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลายล้อแม็กนะคะ จะแตกต่างจากตัว เอส อี แอล นะคะคันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปนะล้อแม็กจะแตกต่างกันนะคะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กล้องรอบคันอ่าประตูนะคะเป็นแบบ keyless แบบนี้ นะคะ เปิดปิดได้แบบนี้ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า อ่าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ เอส อี แอล นะคะ จะมีโลโก้นี่เครื่องอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอ่าเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายดูกันนะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ภายในนะคะ ต้องดูภายใน นี่รถสวยสภาพเดิม รถสวยสภาพเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ ภายในนะคะ จะเป็นเบาะสามแถวนะ แล้วก็เบาะภายในดำหนังดำนะคะ แล้วก็ HYUNDAI STARIA นะคะ เบาะ จะพับได้แบบนี้ มีตะข่ายให้แบบนี้นะคะ รถสภาพดีนะคะ เบาะฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ มาเริ่มจากแผงประตูกันก่อนเลย แผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะ เบาะเอ่อกระจก นะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ เป็นไฟฟ้า แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังสีดำนะคะ มัลติฟังก์ชัน นะคะ ที่พวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็ก นะคะ แล้วก็ส่วนเลขไมล์นะคะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์วิ่งไป สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้า โลนะคะ มาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซล เรียบๆแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ ลักษณะคอนโซลนะคะ ดูดีนะคะ ไม่มียวบไม่มีย้อยนะ ลักษณะเบาะด้านในนะคะ เบาะด้านในนะคะ ใช้งาน ใช้งานได้ดีนะคะ เจ้าของ เจ้าของเดิมรักษาดีดูแลดีนะ ไม่มีขาด ไม่มีแตกลายงา มีที่วางแขนแบบนี้นะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้า นะคะ คันนี้นะคะจะมีหลังคาซันรูฟ อ่ะ เป็นหลังคาสลูปแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียม รุ่นพรีเมียมเนี่ยค่ะ ถ้าเดิมจากศูนย์นะคะ ก็ภายในก็จะเป็นสีดำ เป็นเบาะดำนะ แต่ว่าถ้ารถสีดำภายในจะเป็นสีครีมนะคะ จะต่างกันนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เบาะ วี พี นะคะ เบาะ วี พี คู่หน้า แล้วต้องบอกเลยนะคะ เบาะ วี พี ตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ปรับไฟฟ้า อ่ะ เดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าเลยนะคะ หัวหมอนเป็นแบบมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็เป็นเบาะใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าทาง สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ เป็นคนติดตั้งให้นะ ไม่ได้ติดตั้งมาจากเจ้าของเดิมนะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นเบาะอีกหนึ่งแถว นะคะ อีกหนึ่งแถว เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะคะ แอร์นะคะ แอร์ก็จะมีทุกช่อง อ่า จะเป็นหลังคาตรงนี้เป็นสลูปดูพรีเมียมมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าสมชื่อรุ่นจริงๆนะคะ พรีเมียมก็คือพรีเมียมมากๆเลยนะ แล้วก็มีที่ปรับแอร์อยู่ตรงนี้ ด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งจุด คันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่ารถมีเอกสารครบนะคะ book service อยู่ครบนะคะ หรือใครที่กำลังสนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเรื่องตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกับปาล์มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเปิดห้องเครื่องดูกันค่ะ แล้วก็อันนี้ฝาฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งมาแบบอัตโนมัติแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจากฝาจากน็อตกันก่อนเลยน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะ ฝาโปรงเดิมๆนะคะ ฝาโปรงเดิมๆ แผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบนะคะสำหรับ HYUNDAI STARIA สองจุดสอง Premium คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเลขไมล์ สี่หมื่นสามพัน โลนะคะ เจ้าของคนเดียวกุญแจสำรองครบทั้งสองดอกนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ติดตั้งเบาะ วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานใครที่กำลังหารถครอบครัวสไตล์นี้อยู่นะคะ คันนี้เติมน้ำมันวิ่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะสำหรับราคานะคะ แน่นอนเราเอามาจัดโปรโมชั่นแน่นอนนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ย้ำอีกที หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์พิเศษสุดๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อปามโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจ HYUNDAI STARIA นะคะ หรือเป็น HYUNDAI เอช วัน รถครอบครัวรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามี Hyundai ให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันนะคะสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ